ตติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ สิกขาปะทัง สมาธิยามิ มุสาวาทา เว มณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ วิภวะ ภิกขุสมัฏฐานัง อุจจาสยนะ มหาสยนา เว จังแม่นกินข้าวแซ่บ กินอีหยัง ถ้าผู้ใดถืกถามเป็นจังได๋เจ้ากินข้าวแซ่บบ่อีพ่อ หนึ่ง มอหมอ หมอเนี่ยมันพอแก้ไขเนาะ แต่ว่าถ้ามอ นั่นคือกินข้าวแซ่บ นอน เพราะฉะนั้นมื้อนี้มาฟังเทศน์แล้วกัน เข้าใจเด้อ ระวังหน่อย กระแสใจมาที่องค์พระ อาตมามากราบมายกมือไหว้อีก วันนี้ญาติโยมเนี่ยอยากจะน้อมถวายจิตใจบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตาบูชาพระองค์ แนมเบิ่งเพิ่นญาติโยม ให้เพิ่นปกปักรักษาคุ้มครองเฮา ปกปักรักษา โอกาสดีที่สุดในชีวิตของญาติของพระครูอโศกสันติคุณท่านญาติโยมตั้งใจอีหลี กว่าจะยินการประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวก็อยากจะมาโยมฟัง หลักที่หนึ่ง เป็นการหลอมรวมพลังจิต เป็นการเตรียมตัวพร้อม ฮู้จักในการเตรียมโต เอาฟังของเพิ่น เพิ่นบอกว่า คันสิเที่ยวท่งกว้าง ให้หาฮ่มบังหัวใหญ่ คันสิขึ้นต้นไม้ให้หาทาง พ่อแม่เย็นสุขทุกบางอยู่ทุกยาม ร่มอาจารย์ มีจักฮ่ม อย่าตอบก่อนว่าเดี๋ยวก็ตอบให้ฟังกันแล้วกัน เก็บไว้หมดหกร่มญาติโยม ตามปกครองเมือง และเสีย ให้พวกเฮาเนี่ยเฝ้าหาฮ่ม ห้องอื่นๆบายร่มที่สำคัญก็คือร่มพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นงานสมโภชในค่ำคืนของวันนี้ เพื่อรำลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย สามเพื่อสร้างความดีให้เกิดกับดวงใจของพวกเราจะได้บริสุทธิ์สัก108 จบ กับการสวดคาถาพุทธาภิเษกของพระสงฆ์ คุณของพระรัตนตรัย ทำไมจึงต้อง เพราะพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันประเสริฐพุทโธแม่นาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่ นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง ลำลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยทางจิตทางใจ สวดมัดขึ้นกับบ่ โอ้ยเมื่อย แต่แม่นตามปกติเนี่ยอาตมาว่าโยมรับมัดนี่แหละเขาเรียกว่าพลังจิตพลังใจพลังแห่งบุญอายุ60 ปี 70 ปี 80 ปีทำไมอยู่ถึงคุณของพระรัตนตรัยเด้อ เพื่อไฟพอ ท่านเจ้าคณะตำบลพอทา ญาติโยมบั่นเหล่าป่าเป็ดบั่นไกลเคียง มีความสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจำนวนมาก เพิ่นอยากเห็นความสมัครสมานสามัคคีจังสี่ละ มุกดาหารท่านวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร มาปฏิบัติหน้าที่ ดำเนินตามถนนสายวัฒนธรรม เป็นโค้งให้ทุกหมู่บ้าน แต่งชุดไทยใส่บาตร มันเป็นบรรยากาศของความสมัครสมานสามัคคีตุ้มห้อมกัน ไปใส่บาตรคนกับบ่หลายปานมาสมโภช อาตมาจึงบอกว่านี่ล่ะสร้างความดีให้กับชีวิต ให้มาเอาบุญเนี่ยญาติโยม นี่คือสิ่งที่เป็นวัดองค์ประกอบอีหยังแบบนี้ จะทำงานจะขลังงานเครื่องบวงสรวงสังเวยต้องล้อมกันเป็นจำนวนมาก 48 ไร่คุณโยม
นกไป เอา นะสาธุ
ตีเลย เปิดแค่เหมยจูก็สูง ที่โค้ของเออ เทศอะไร พวกท่านได้ การเรื่องว่าเรื่องขอ เรื่องเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มันเหมือนในงานนะครับ ลงไปเห็นนี้การเป็นอะไร ท่านที่161 คน ท่านก็คนท่านที่161 คนลูกพี่น้องลูก ลูกหลานของลูกนะท่านพ่อแม่นะครับ ไม่มีคนกินเลย ผู้เด็ก ญาติพี่น้องเออนี่ ใจดีใจกว้างใจกว้าง แล้วก็รับเทศไม่ดีนะครับที่ต้องอยู่ เอาไปทั่วต้องเข้าไปที่เข้าไปครับ ในกระสอบพระคุณนั่งคนต่าง มันเป็นหน้าที่นะครับ มาขอท่านสถานที่นะครับท่านพยายามที่ต้อง และขอ